ค่ะ FC เนาะวันนี้แอดมินก็เดินทางมาที่เรืออีกครั้งหนึ่งนะคะ เรือล่มนะคะ ถือว่าเป็นเรือที่นำโชคนะคะ ให้โชคนะคะ ตั้งแต่ยังไม่ขึ้นมานะคะ ตั้งแต่เห็นนะคะ FC เนาะ เรือใหญ่กว้างนะคะ FC ใหญ่มากนะคะ หลังจากที่วันบวงสรวงวันนั้นก็แอดมินเดินทางกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาตามเลขจานปริศนานะคะ วันนั้นนะคะที่มีน้องคนหนึ่งนะคะวันงานบวงสรวงวันนั้นเนาะก็เปิดเพลงเปิดกลองยาวนะคะ อยู่อยู่จู่จู่นะคะ FC ก็มีน้องคนใส่เสื้อขาวนะคะ ใส่แว่นตาดำนะคะ ไปรำนะคะ ท้ายเรือนะคะ วันนี้นะคะแอดมินวันนั้นชุลมุนมากนะคะชุลมุนมากหลังจากที่น้องรำแล้วก็เขียนตัวเลขให้แล้วนะคะ วันนี้แอดมินก็จะมาตามหาจานปริศนา เดี๋ยวเราไปตามหาด้วยกันพร้อมกันนะคะ วันนั้นไม่รู้เอาจานมาจากไหนเนาะเดี๋ยวไปดูนะคะ FC นะคะ ว่ายังอยู่หรือเปล่า หรือว่าจานตัวนั้นไปไหนแล้วเนาะเดี๋ยวเดินไปพร้อมแอดมินเนาะไปตามหากันนะคะข่อย
อืม
บ่แม่นห่มเจ้าเด้อห่มข่อย
โฮมข่อยอ๋อจ้ะ
<laughs> นั่งอยู่นี่บ้านนี้ทำไปทำมาเขาเจ้าก็ฟ้อนเนาะ
ค่ะ
งานบวงสรวงเนาะก็มีทั้งกลองยาวบ่ล่ะเสียงดังว่าซั่นบัดนี้เหลียวไปเห็นอยู่ท้ายเรือแม่จ้ะ
ค่ะ
มีแม่หญิงผมยาวใส่แว่นตาดำแล้วก็ใส่เสื้อสีขาวเนาะ
ค่ะ
ถ้าจำบ่ผิด แล้วก็เพิ่นก็ฟ้อนอยู่หางเรือแม่จ้ะ
ค่ะ
มื้อนี้สิไปนำหาจานตัวนั้น จานปริศนา
ที่เพิ่นเขียนเลขให้แม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะมื้อนั้นมันเบิ่งบ่คักปานใดเพราะว่าคนหลายชุลมุนแหม
คนหลาย อืมจ้ะ
แล่นไปแหมตำเกือบซักใส่อันหางเรือแหมพี่บัดนี้นะ
ตื่นขึ้นมาเห็นว่าพี่คือเจ็บขาบ่ใจเจ็บหม้องใด
เจ็บยังว่าที่แรก นี่เจ็บหม้องนี้ เอาตื่นมาเจ็บเป็นหยังคือเจ็บว่าจั่งซี้นะไป
ไปพา FC ไปนำหา
เราไปนำหาแม่นค่ะเราไปนำหานำกันเด้อพี่น้อง
ไปตามหานะคะไปตามหา
ไปตามหา เรือจานปริศนาแต่ว่าหม้องนี้ก็ชัดเจนเนาะ
จ้ะ ไสโอ้ตัวเลขตินี่
นี่แหม ชัดเจนไหมนี่
ค่ะ
ขาวโอกโลกเลยนี่แต่กี้บ่
แต่ว่า
มีแป้งนี่
เนาะ
มื้อบวงสรวงนี่แป้งเลยเด้บัดนี้
อันนี้เป็น57บ่
บ่เป็น7อะคันเบิ่งทางนี้ก็เป็น798คันไปเบิ่งทางนั้นก็เป็น295หรือใดล่ะ
บ่ค่ะ
แม่น
อ๋อแต่ว่าไปเรา
ไปไปนำ
เราจะไปนำหา
ถ้วยจานก่อน
จานพิเศษบ่
ค่ะ อ๋อมีหมวกพร้อมเด้นี่
อืม
เอาหัวแต่เห็น
เนาะค่ะ
หัวแต่เห็น
แต่กี้มีแต่ชุด
แม่น
บัดนี้เพิ่นเอาหมวกมาให้
ส่องหมวกกันนะมีหยังแหน่ฮะ
มีอยู่บ่มีอยู่บ่
หมวกแบบ
มีอยู่บ่
ค้าขายสินค้าเนาะ คนจีนเด้นี่เนาะหมวกคนจีนเด้นี่แม่นนี่แหม
อ๋อคล้ายๆเนาะ ทำจากใบตาล
ใบตาล จ้ะคิดว่าใบตาลล่ะ
คล้ายๆคล้ายๆคนจีนเนาะ
แม่นแม่นค่ะนี่
อ่าไปเราไปเบิ่งนำหา
เอานี่บ่
โอ๊ย
อุ๊ยอุ๊ยเห็นแล้วบัดนี้
โอ้
เห็นแล้ว เอา
เอาอ๋อนี่
เฮาหัวแต่เห็น
จานนี้เลยใช่ไหมคะ
จานนี่ละ นี่ละจำได้อยู่นี่จานนี่ละนี่
อืม
ที่ไปวางไว้อยู่หางเรือมื้อนั้น
พี่มณี
จ้า
พี่มณีเห็นเป็นเลขอะไร
ตอนที่แรกพี่มณีไปเบิ่งตอนเขาเจ้าลำเนาะ
จ้ะอ๋อ
บัดนี้เขาเจ้าก็เขียน เอา
ตอนที่เบิ่งเอาตอนที่บ่ทันได้เบิ่งตอนพี่มณีเบิ่งมือเพิ่น
แม่น อันบัดนี้ก็มีผู้ชายผู้หนึ่งเนาะ
ค่ะ
ก็ไทบ้านนี่ล่ะมาเบิ่งอะนะ
ค่ะ
จักเอาจานนี่มาแต่ไสนะเอาไปวางไว้อยู่หางเรือ แล้วก็มีเมจิกปากกาล่ะอันหนึ่งไปวางไว้บัดนี้น้องก็ฟ้อนฟ้อน บัดนี้ฟ้อนแล้วน้องก็เขียนให้คือว่า เป็นเลข7เดะนี่
บ่ตอนที่พี่มณีเบิ่งมือเพิ่นเขียนน่ะ
แม่น
เอาตอนที่พี่มณีเบิ่งมือเพิ่นตอนที่เพิ่นเฮ็ดตอนที่เพิ่นรำแล้วเพิ่นเขียนตอนที่เพิ่นลงอยู่นั่นน่ะเพราะว่าพี่มณีอยู่กับเพิ่นเลย
แม่น
ตามสายตาพี่มณีเห็นตอนเพิ่น
เห็นตอนเขียนเลย
ค่ะ
เป็น7
7
7เรียกว่า1กับ7มันตัวเดียวกันมันแทนกันได้
ค่ะ
เป็น7นี่ แล้วก็เพิ่นบ่มีแรงหรือจั่งใดเนาะเพราะว่าเพิ่นรำเนาะ
ค่ะ
เพิ่นอาจสิหมดพลังไปจั่งซี้นะเพิ่นก็อ่อนซี้นะเพิ่นก็เขียนบ่ชัดปานใด
ค่ะ
เนี่ยเรามาเบิ่งนำกัน
อาจจะเป็นปริศนา
แม่นค่ะให้เราตีเอา
แต่ว่าจะตามสายตาพี่มณีบ่จะเอาตามสายตาพี่มณีแหมจ้ะ
พี่มณีก็เห็นเป็น7นั่นแหล้ว
7อิหยังค่ะ
7 763หรือว่า703ล่ะนี่แต่ว่ามันบ่คักปานใดนะ
เป็นตามสายตาพี่มณีที่เห็นตอนนั้นบัดนี้ก็ FC เบิ่งนำ
แม่นๆ ค่ะ จ้า นี่ล่ะ
แต่ว่า เนาะแต่ว่า แต่นี้แม่นบ่เพิ่นพยุงไปโอ้
จ้ะ
โทษค่ะ
แม่เพิ่นว่าจั่งใดบัดนี้
เพิ่นพยุงเข้าไปหาหลวงพ่อไปรดน้ำมนต์
ช่วงนั้นเนาะ
ค่ะ
ชุลมุนคักเดี๋ยวเว้าก่อน
แต่ว่ามนตการนี่ไปได้ช่วงนั้นช่วงนี้บ่เห็น
บ่ ติ
บัดนี้เว้าต่อเนาะ
จ้าเว้าต่อ
ไปฮอดช่วงนั้นแม่น้องเพิ่นว่าเขาเจ้าว่าโอ้คนลงคนลงว่าซั่นเหลียวไปเพิ่นเป็นลูกสาวเจ้าของเลาเลยหม่นคนคนหลายๆน่ะ
ติ เออ
เลาสิมาเอาลูกเลา
ตอนน้องล้มแม่นบ่
ฮะ
ตอนน้องล้ม
แม่นตอนน้องอั่นรำแล้วน้องเป็นลมมีคนว่าอันนั้นมีคนว่ามีอั่นปู่ลงปู่ลงหั้นนะ
เขียนเลขแล้วให้ล้มตึงเลย ค่ะ จ้า
น้องบัดนี้เลาเลยเหลียวเบิ่งเลาก็บ่รู้ว่าเป็นลูกเลาทีแรกเลาว่า
โอ้ติคนหลายเนาะ
แม่นเลาเลยเหลียวเบิ่งเลยเป็นเลาเลยว่าเป็นลูกเลาเลาก็เลยสิหมุนมาเอาลูกมันจั่งใดก็ต้องเอาลูกก่อนเพราะว่ามันหุ้มหลายมันบ่มีอากาศเนาะ
อืม อืม แม่น ย้าน
มื้อนั้น
แม่น
เลาก็เลยมาบัดนี้เลาก็เลยว่าเลาเลยเหลียวเบิ่งในจานเลาว่าเลาเห็น109
109บ่
อันนี้สำหรับแม่น้องเดะ
สำหรับแม่น้องเนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็แล้วแต่ FC เบิ่งเอา
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
แม่นจ้ะ
สายตาก็เบิ่งบ่คือกันเดะ
เอาจานไปไสแล้วล่ะ
จานหายแล้วบ่นี่เอ้า
อันนี้จากแม่น้องแล้วก็ได้สอบถามเพิ่นเบื้องต้นว่าน้องเคยเป็นบ่
เพิ่นอายุ อืมอายุน้องเท่าใดซั้น
31 ปี
31ปี
ค่ะ แบบเพิ่นว่าน้องเคยเป็นเทื่อหนึ่ง
บ่
ก็คล้ายๆว่าน้องสิ จิตอ่อนแล้วก็น้องจะสื่อกับเรื่องนี้ได้ อันนี้คือถามจากแม่เพิ่นกับตาเพิ่น
อืม บ่ได้บ่อันถามอีกบ่ว่าหน้าอันน้องเป็นร่างอิหยัง
ก็บ่ได้ถามเพราะว่าจ้ะเพราะว่าเพิ่นก็
ที่รำแบบนี้บ่ได้ถามบ่
คือเอาไปหาปู่แล้วก็รดน้ำมนต์อิหยัง
แต่ว่าสายตาพี่มณีเนาะ น้องสิรำเป็นพญานาคเดะ
สายพญานาค
สายพญานาคแม่น
อ๋ออ้าวอยู่นี่เพิ่นก็มีพญานาคเดะนี่
นี่แหล้วนี่ๆโอ้เนาะ
ค่ะ
ขนคิงลุกเดะนี่
เพราะว่าน้องรำอยู่นั่นเนาะ
แม่นค่ะ
แต่อันนี้เราก็ไม่รู้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่มณีเนาะ
ใช่ค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเพราะว่าเห็นคือเห็นอย่างงั้นน่ะต้องมีองค์อยู่แล้ว
ค่ะ อ่ะพี่เพชรเอาเลขมาให้ดูหน่อยค่ะ
เอาพี่เพชรเอามา เพชรพารวยเอามา เนี่ยแล้วแต่จะมองเห็น
แล้วเนาะ
เนาะนำหาแต่มื้อนั้นล่ะนี่มันบ่พ้อแหมคนหลาย
อืม คนหลาย
คนหลายคักเลย
ผู้ใดก็เอาไปเนาะ
แม่นตอนที่น้องเขียนน่ะน้องล้มตึงน่ะบัดนี้ กล้องหลายกล้องคนหลายคนแหมแหย่เข้าไปน่ะบัดนี้
ค่ะ
คือว่าพี่มณีนี่สิจับภาพบ่ได้งามเลย
ค่ะเพราะว่ามันชุลมุนก็ต้องขอโทษ FC ก็ว่าถ่ายยังไง
จ้ะ แม่นค่ะ ใช่
ก็คนหลายเนาะ
คนหลาย คนนั้นก็ตำคนนี้ก็ตำ
เอาบัดนี้เห็นชัดเจนแล้ว FC มาเบิ่งเอาบัดนี้
จ้ะตำแอดมินจนว่าหัวสิซัก
เอาพี่เพชรเห็นตัวไหน
<laughs>
พี่คิดว่า1นะ
สำหรับ
163
อ๋อสำหรับพี่เพชร
สำหรับเพชรพารวยใช่ไหม
163หรือ
มนทการเอามนทการเห็นเป็นตัวไหนอะ
763ก็ได้เนาะ
มนทการสายตาของมนทการอะ
มันคันว่าเลขศูนย์มันก็ขีดง่ายขึ้นไปซั่นเดะ
นั่นแล้ว
เนี่ยมันสิเป็นปริศนาหม้องนี้ล่ะ
อืม
163
แต่สำหรับสายตาของพี่มณีเด้อเดี๋ยวเบิ่งใหม่
ดูใหม่
163แล้วก็ 763
76 เนาะเพราะว่า03ออกไปแล้วแต่มันก็ออกได้อีก
หรือว่า หรือว่า103หรือว่า163ก็ได้เดะเพราะมันมี หางขึ้นแหม
เอามี FC บอกว่า707
707บ่ แล้วแต่เนาะ
ก็เบิ่ง
แม่น
เนาะ
แล้วแต่สายตา
แมนอยู่ที่สายตาไผสายตามัน
อืม
บุญคันเราบุญสัมพันธ์กับเพิ่นดวงเราสิได้โชคนำเพิ่น
แม่น
เพิ่นก็สิให้เราเห็นโตมันสิถูกสิออกนั่นล่ะ
อืม
เพราะว่าอันนี้ก็เราก็ คือเพิ่นมาในร่างอันนั้นเพิ่นก็เขียนให้เนาะ
แมน
เพิ่นบ่รู้ตัวเดะเนาะคันลงแล้วน่ะ
คื อเล
คันออกแล้วน่ะ
ข1กับเลข7มันก็เหมือนกันนะตัว
ค่ะ
ใช่
เดียวกัน
แล้วก็เราก็เอาทั้ง1ทั้ง7ไว้
นั่นแหละเพราะว่า1กับ7มันแทนกันได้เขาเจ้าว่าน่ะ
แล้วไอ้ตัวกลางอ่ะ
แล้วก็ 6 กับ9อะมันก็แทนกันได้คือกัน
ตัวกลางมันคล้ายๆ 0 คล้ายๆ6
นั่นแหละ
แต่ตัวนี้มันน่ะมันต้องเป็น3นะเนาะ
เพราะว่าน้องเขาบ่มีแรง
นี่ไง
เมื่อยแอแลเลย
แต่ว่าพ่อแม่น้องเขาให้เขาอะไรนะ1
109
109พ่อแม่ของน้องที่ทรง
109บ่ อันนี้คือปากของแม่น้องว่าวเนาะ
แม่น
น้องพูด <chuckles> ปากแม่น้อง
น้องว่าว <laughs> จากปากแม่น้องว่าวนั่นแหละ
<laughs>
พี่มณี อันนี้เพราะว่าไปได้อยู่ในตอนที่เพิ่นเอาไปพรมน้ำมนต์แล้ว
แม่น
อ่ะให้ FC แปลเอานี่ล่ะ
ตอน อัน
แต่ว่าน้องอายุ31ปีเด้
ใช่
ไอตอนที่น้องล้มน่ะ
13
บ้านนี้เขาเจ้าหามไปพี่มณีก็หาบ่พ้อแล้วบัดนี้คนหลายหลาย
มันไปออกหยัง โอ้พี่มณีเลยบ่เห็นช็อตนั้น
บ่ได้เห็นตอนที่ว่าเอาไปพรมน้ำมนต์อิหยังซี้นะบ่เห็น
เพราะว่าออกไปบ่ได้
แม่นออกไปบ่ได้หัวสิซักก็ยังว่า
แต่ว่าพี่เพชรนี่ได้ทุกช็อต
บ่
ได้ทั้งอยู่นี่ได้ทั้งอยู่พุ่น
เพราะว่าพี่มณีอยู่นี่
แต่ว่า
แล่นเข้าไปบัดนี้เขาเจ้าก็โฮมกันเนาะออกบ่ได้บัดนี้นะ
พี่บ่ได้ถ่ายลายนอนเนาะพี่ถ่ายลายตั้งก่อน
บ่
ถ่ายลายตั้ง
อืม บ่
นะอ่ะนี่ล่ะ
อืม ค่ะวันนั้นนะคะ น้องก็รำตรงนี้เด้อ FC นี่หางเรือนะคะ หางเรือก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ค่ะ ชาวบ้านเขาก็เอาจานให้นะคะ จานวางไว้ตรงนี้แหละ FC แล้วน้องก็เขียนเขียนแล้วก็ล้มตึ้งตรงนี้เลยนะคะ FC ค่ะและทีนี้ก็ ชุลมุนกันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ตามหาจานปริศนา นะคะ ที่น้องเขียนเลขให้ไว้นะคะ ก็ยังอยู่ที่เรือเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ตามหาเจอแล้วนะคะ FC ค่ะ ก็ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ เลขอาจจะชัดอยู่เนาะ แอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ